มันให้ผีแก้ตัวหรือเปล่า
ตอนนี้ออกยูเลแทนได้ไหม
อยากกินต้มเลือดหมูอ่ะ
ว่า
ต้มเลือดหมูมาไง
อ้าวไอ้ผีโยนของอะข้างบนปะเมื่อกี้ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงผีโยนของดังกึกเลย
ไม่ต้องไปห้องสุดท้ายแล้วไปเอาห้องหน้าก่อนเลยเนี่ย
เปิดไฟครับเปิดไฟแล้วเอ้ย
อ่าฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โยนของข้างล่างนี่หว่าโยนในโรงรถครับ
ลงไปข้างล่าง
เราไปดูโรงรถกันก่อน
สามองศา
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะพออยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่ทางนี้
ผีหลอกผม หลอกหลอกเป็นตัวใสในห้องติดไฟด้วย โอเคน่าอยู่ห้องนี้แหละ
ต้องใช้สองกล้องอะเนี่ย กล้องเดียวกล้องเดียวเหรอ
ฮะ
กล้องเดียวได้ตรงนั้นอะ
อ๋ออ๋อ เอ็ม เอส สี่ อี เอฟ สี่เขาเล่นอีเวนต์
จุดหลอก อืม
อ่าจุดหลอก อืมของต้องสาบกระดูกค่อยหากันเออเมื่อ
มืดจัง
เมื่อกี้เราลืมหากระดูกหรือเปล่าวะ
เอ้า
เมื่อกี้กระดูกเราก็เจอไงในห้องโงนี้ไงลุง
อ๋อเจอในห้องโอนี้เออลืมไปทุกอย่างมันไวไปหมดเลยก็เลยจำไม่ได้
พอพอเอาอะไรไปมั่ง
เดี๋ยวเอาไม้กางเขนไปพอเอาดอทหนังสือ
โอเค
ต้องปิดไฟปะ
หนังสือมันก็กระเด้งกระเด้งวะ
Are you here? Are you here? Where are you? Where are you?
คลิป
Are you here?
แปลก
ไม่ตอบหนูอ่ะ
ๆผมติด motion ไว้ในห้องสามอันแต่ผีไม่เดินผ่านเลยคือ
อืม
แต่กากบาทขึ้นอ้า
อะไรวะ อ่ะโอเคมันอยู่
เขาเอาลุงของเขาอ่ะ
เออว่ะเป็นไปได้เพราะว่า
ดูดูปีดิบอกดิ
ในห้องแปดองศาเก้าองศาสิบเอ็ดองศาลุงมันหนี
มัน น่าน่าจะอยู่ห้องห้องห้องเปียโนมา
ห้องข้างหน้า
มากกว่า เอออยู่ห้องเปียโน
ใช่สององศา
เพราะว่าเพราะว่ามันอาจจะมาหลอกผมในห้องได้แล้วก็มาโยนของตามผม
เดี๋ยวหนูเอากล้องไปเพิ่ม ย้ายดอทเอา
ว่าทำไมมัน ผมหยิบดอทมาแล้วด้วยครับอีกอันหนึ่ง ไปย้าย motion กันเพราะว่าทำไมมันเงียบเงียบ
ตรงห้องนี้เหรอ
ใช่ห้องเนี้ย
เฮ้ยเหยียบเลยอ่ะกล้องอยู่ไหนนะ
ไม่รู้แฮะ
หนูโยนกล้องไว้ที่ไหนเนี่ย
เจอป่ะโอเค
Freezing เหรอ อ้าวหาย ปิดไฟด้วยเบียร์ปิดไฟด้วย
ปิดแล้วนี่
อะอ้าวเออว่ะ
Freezing ปะวะเมื่อกี้ควันออกปากไม่เหรอ
ปีใช่ใช่ freezing
เช็คอุณหภูมิดิ
ลบสามครับ โอเค มี freezing ก็ไม่มี Banshee แล้วนี่หว่า อ่าโอเค มันเป็น Mimic เดียววะ
กระดูกอยู่ไหนอะ
นะยังไม่ได้หาเลย
ไปหาเขาไป
Are you here?
ลุงเอานี่ไปด้วยนะ
Are you here?
เฮ้ยเขาเปิดประตูอ่ะลุง ประตูไหนอะ
นี่ประตูนี้ประตูนี้ ไม่มี fingerprint แล้วตัวเนี้ย น่าจะต้องตัด ไม่ฟิงไม่ DOTS
อ่ะลุงเอานี่ไว้ถ่ายหน่อยพอจะไปเอากระดูก
อ่าฮะ
เฮ้ยพอขอยืมไฟฉายได้ปะ
ได้ได้หยิบไปเลยครับ
ช่วยนะฮะ วงเวทพลอย ล่างน่าจะเคลียร์
มันคงไม่อยู่ตามชั้นใช่ปะ
ถ้าถ้าอยู่ตามชั้นเราก็ซวยอ่ะ
ผีเหยียบเกลือไม่มีรอยตีนได้ไงวะ ผีเปิดประตูไหนวะเนี่ย
เบียร์เปิดเบียร์เปิด
อ๋อ เดินผ่าน motion เป็นช่วงๆ เอ โอ้โหแห่
ว้า มันเท่ใครวะ
แค่ลุง
แห่ผมแห่แห่ผมแห่ผม เต็มเต็มแบบเต็มหูขวาเลยเมื่อกี้
หนูกินยาก่อนกินยากันไหม
อ่ะฮะ
อ่าไปกินยากัน
สี่สิบทุกคนเลย
ไม่ไม่ DOTS ไม่ spirit box ghost orb บีป่ะพลอย
ไม่มี
ไม่มีก็เหลืออีเวนต์ห้ากับ ghost writing แล้วป่ะ
ใช่
เพราะมันต้องทำสองอย่างนี้แหละทั้งนั้นนะมันยังเดินเล่นอยู่ในห้องอยู่
ข้างบน
อืม โอเค เหลือหนีผี ก็แสดงว่า อืม
ไม่เห็นมีเลย
เออผีเหยียบเกลือไม่มีรอยตีน วัด เดินสิ
ก็ไม่
อ้าวกล้องหมด พลอยมีกล้องติดมือไว้ปะ
ติดมือถ่ายกระดูกเออภาพ
อ๋อโอเคโอเค เหลือภาพเหลือเหลือภาพเดียวไว้ถ่ายกระดูกอะ
ใช่
ไม่เขียน ก็ยังไม่เขียนอยู่ดี
นี่นี่กระดูกพลอยกระดูกตะขาบ สวยป่ะ
Why you ไม่เขียน
ถ้างั้นก็ อี เอ็ม เอฟ ป่ะเดี๋ยวพอดูกราฟให้นะแล้วพอกราฟขึ้นพอจะบอกให้จี้นะ
กราฟกราฟมันนิ่งนิ่งประเด็น
เช็คเช็คอุณหภูมิด้วยว่ายังอยู่ป่ะทางนั้นอะ
อยู่ครับมันยังเดินผ่าน motion อยู่
ใช่
เบียร์ผ่านไม่ใช่ไหมเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ผ่าน
โมชั่นตรงโต๊ะกินข้าวนั่นแหละ
ข้างในอ่ะผ่านอยู่ข้างใน motion
เอ็ม เอฟ
หรือว่ากูคุย spirit box ผิดวะลองคุยใหม่ดิ Are you here? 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 มันไม่น่าตอบชัวร์แล้วแบบนี้ ว่าเบียร์ลองคุยบ้างไหม อ่ะ นี่นี่นี่
เลยเหรอพลอย
นิ่ง
อ๋อเฉดไปทั้งนั้นน่ะ ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่มีคนอยู่ในบ้านนั้นนิ่งๆเนี่ยมันน่าจะเป็นเฉดเลยไหม
ดับเทียน
ถ้างั้นก็ต้องหา อี เอ็ม เอฟ Ghost Writing ให้ได้สักข้อสิ
แบบนี้แบบนี้เราต้องอันนี้ออกไปรอข้างนอกแล้วให้มันเล่นอีเวนต์แล้วค่อยวิ่งเข้ามาแบบที่พลอยรอรอดูกราฟให้อ่ะ เออเดี๋ยวนะแป๊บนึงขอ อีเมลอยู่ไหนวะเบียร์
ไอ มีตรงปลั๊กไฟอ่ะ
ปลั๊กไฟ
ไอตรงตรงตรงคัทเอาท์อ่ะลุงเบียร์วางไว้ข้างบนคัทเอาท์
อ๋อ เดี๋ยวนะมันวางแบบนี้ด้วยเหรอเบียร์
อ่ะฮะ
ถ้ากราฟนิ่งแบบนี้เราต้องไปรอนอกบ้านรอเขาเล่นแล้วค่อยวิ่งเข้า
แต่ตอนแรกเขาเล่นกระจายนะ
เออว่ะก็จริงนะ
กราฟขึ้นกราฟขึ้น
เฮ้ยห้าด้วยเบียร์
ห้าห้าห้า
เบียร์ค่ะ
โอเคห้าจริงด้วย ว้าวโอกาสเป็นเขตเยอะอยู่นะแต่ทำไมตอนแรกเขาซนยังเลยหลอกด้วยนะประเด็นน่ะ
ถ้าตอนแรกมาหลอกตั้งแต่เริ่มเลยจำได้แล้วก็แห่ลุงสองครั้ง
เออแห่สองครั้งใช่ ห้องห้องห้องอื่นมีการขยับของสิ่งของบ้างไหม หมายถึงตอนที่เบียร์กับพลอยไปดูกระดูกอะมีของแบบหล่นห้องอื่นบ้างปะ
อืมไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่รู้สึกไม่รู้สึกว่าอยู่ข้างบนเลยด้วยซ้ำ
อืม
ทำนั้นดิดูการเดินก็ว่า
เออดูการเดิน
ก็มั่วๆเอาอะ
การเดินวัดตัวไหนได้บ้างนะ
ไม่ได้อ่ะ
อ๋อ <laughs> งั้นก็เดี๋ยวเราไป
<laughs>
แต่คงไม่ใช่โอนี้หรอกเนาะ
พอพลอยบอกไว้แค่วันนี้ระแวงอะเพราะว่ากลัวแม่งมาแก้มือเนี่ยแม่งบ้านเดิมด้วย
เขาไม่โดนเขาไม่เดินกว้างอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ไม่กว้างครับส่วนมากก็อยู่สองห้องอะอยู่อยู่ห้องปลั๊กไฟกับห้องข้างหน้านี่แหละไม่ไม่
ใช่มีขยับมีขยับไปอยู่ห้องนอกนิดนึง
เออไม่ได้ไม่ได้ไปไหนเลย ค่อนข้างอยู่ประจำที่ตัวเอง ฮะเล่นเปียโนด้วย
เบียร์เล่น
อ๋อเบียร์เล่นกูว่าผีเล่น
ปัญหาคือเป็นวงเวทอะจะดูยังไงอะ
ก็เดี๋ยวจุดวงเวทแล้วลากขึ้นมาข้างบนไหม เอ้ย ต้องเอากล้องมาตั้งเพิ่มดิเลยถ้างั้นเพราะว่าพอจะมองไม่เห็น อืม
แล้วก็วางทางเดินหน้าประตูอะตรงทางขึ้นบันไดอะ
โอเค
ไปวางตรงขอบประตูเลยก็ได้
อ่ะฮะ ขอบประตูก็ตรงนี้ดิ
เอาตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเลย
เนี่ยนะ
ใช่
อ๋อโอเค อืมงั้นเราเล่น repel แบบสองต่อไหม
อ่ะฮะ
เบียร์ก่อนแล้วก็เบียร์จุดตั้งแต่วงเวทแล้วลากขึ้นมาแล้วก็เบียร์ไปแอบเดี๋ยวผมรอต่อมือทีหนึ่ง
อ่ะฮะ
โอเค อ่ะเบียร์เริ่มก่อนเลยถ้างั้นเดี๋ยวผมรออยู่ห้องนั่งเล่น อ่ะฮะพร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว เดี๋ยวเบียร์ repel เสร็จเบียร์ก็วิ่งไปแอบเลยเดี๋ยวผมไปไอ้นี่ตามเดี๋ยวผมตามไปที่หลัง
ก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะ อุ้ย ไม่พอรับตาเบียร์แล้วมันเร็วเหรอนะ ตอนเดินขึ้นบันไดยังช้าอยู่เลยเมื่อกี้ เขาเดินเร็วอยู่นะ
เฮ้ยอ้าว what
ฆ่าลุง
เออ เฮ้ยทำไมมันอยู่ตรงโซฟาแล้วดิฟทีเดียวถึงผมเลยอะ
ลุงโดนทวินเปล่าวะ
คือผีอยู่ตรงโซฟาผมกำลังจะสับทูบสับทูบมาจุดแล้วอยู่ดีผีก็แวบมาถึงหน้าผมเลย
โอ้อ่ะใครอ่ะ
ชิบหายแล้วตัวอะไรวะเนี่ย
พี่เบียร์ก็รู้สึกนะรู้สึกเหมือนมันเดินเร็วแต่ว่าพอบอกว่าตอนที่มันขึ้นมาข้างบนอ่ะมันเดินช้า แล้วพอโดนทูบปุ๊บแบบแม่งเร็วแม่ง
ใช่ ใช่ตอนโดนนกฮูกอะเขาตันด้วยนะแล้วเขาก็เดินเร็ว
เอ้ยเดี๋ยวนะตอนขึ้นมาข้างบนอ๋อโอเค
ทวินปะ
คือผม ผมมานั่งดูผีอยู่วิ่งตามเบียร์พอเบียร์พอเบียร์รับตามปุ๊บมันเดินช้าพอหันมาเห็นหน้าผมมันก็เริ่มดิฟเร็วขึ้นอีกทีหนึ่ง ตัวอะไรมันจะทำได้แบบนี้วะจินเหรอ
แน่ใจฮะลุงตายตรงไหนอ่ะ
ตายอยู่หน้าทีวีครับ เป็นจุดที่ผมเปิดไฟไว้ด้วย
อ๋อเห็นละ
เออ เออ
ขึ้นเขียนไม่
อืมผมเอากินแล้วกันนะ ตัวนี้เดายากแปลกๆไง เพราะเฉดมันไม่น่าใช่อ่ะ เอ้ย หรือว่ามันเป็นเฉดเฉดที่บังเอิญเฮี้ยนก็ไม่น่าใช่ป่ะ เบียร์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 ผมขอโทษเบียร์ต้องทำ repel อีกรอบหนึ่งนะผมผมตายมันเลยมันเลยไม่ผ่าน
อ่า ไม่ไม่มีปัญหา
ทูบทูบอยู่ตรง เบียร์กางเขนไหม้อีกตัวแล้วเอ้ยไหม้อันแล้ว เฮียนมากครับเฮียนมาก
ดูไอ้นี่เขาอีกทีนะ นี่ตูดเขาบังเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอย้ายกล้อง ลุงเขาโยนของอะไรหน้าบ้านอีกแล้ววะน่ะ
โยนการน้ำ
ตอนนี้เริ่มเฮียแล้วอ่ะ
ใช่เริ่มเพี้ยนแล้ว กางเขนไหม้ไปแล้วเดี๋ยวอ๋อเบียร์ย้ายกางเขนอีกอันออกไปแล้วด้วยนี่หว่า เอ้ยยังอยู่เนี่ย
ยังอยู่
อีกอันหนึ่ง แล้วมันมันจะไม่
เดี๋ยว
มันเบียร์ไม่ต้องย้ายออกอะอีกอันหนึ่งอะมันจะไหม้อีกไหม
อืม ยังไม่รู้ เดี๋ยวรอมันไหม้สักทีแล้วเดี๋ยวค่อยย้าย
โอเคโอเค ผมดูผมรอดูอยู่
กราฟโหดจัดเลยว่ะ
ไม่ใช่เฉดแล้วล่ะไอ้เหี้ยถ้าแบบ ท้ายเกมต้องทำอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่แน่
เป็นไปได้เหมือนกันถ้าถ้าอ่ะถ้าออกเป็นเฉดพอก็มองว่ามันก็ไม่ได้แย่เพราะว่าอะไรไหม
สติเรามันร่วง
ตอนนี้เบียร์เหลือคนเดียวไง
ใช่ตอนนี้เบียร์เหลือคนเดียวผมแค่สงสัยว่าตอนแรกอะทุกคนอยู่ในบ้านกันหมดเลยมีผมมาอยู่ใกล้ผีก็จริงแต่ทำไมมันหลอกผมอยู่คนเดียวเลยวะ
เฉดจะทำปฏิกิริยากับคนเดียวปะ
แต่ทุกคน
ถ้ามีคนเดียวก็จะล่าปะ
เออมันมันกระเขียนมาอีกทีนะเบียร์ มันมันนับจำนวนคนอยู่ในบ้านมันหรือว่าเฉพาะคนอยู่ใกล้ผีอะ
คนในบ้านปะเอ้ยไม่รู้เพราะอะไรผมไม่แน่ใจเลยว่ะ
เออนั่นเดี๋ยวดิแปลกๆ Shade are much harder to find อ๋ออันนี้เข้าใจ Shade are very shy the evidence success the shade will stop all paranormal activity if people near อ๋อเฉพาะนับเฉพาะคนอยู่ใกล้เฉย
ดูจากสภาพศพลุง
ก็คือถ้ามี
ไอ้ล่า
มา
คนอยู่
ล่าล่าล่า
แล้วมาแล้วมาแล้ว
จริง
ใช่ใช่ถ้าถ้ามีคนอยู่ใกล้มันจะไม่ค่อยทำอะไร เนี่ยเดินช้ามากเลยเออเดิน
ช้า เดินช้า
เดินช้าใช่
ตอนที่เขาไม่เห็นตัวคนเขาเดินช้ามาก
ใช่เนี่ยเห็นเบียร์เดินไวขึ้น
ใช่
พอเห็นเบียร์ปุ๊บเดินไวขึ้นเลย
Freezing มันตามตัวผีด้วยเหรอ
หรือไอออกปากเหรอ
ทำไมมีไอทำไมมีไอออกปากหน้าประตูอะ
เออว่ะ
ตรงทาง hallway อะตรงหน้าประตูทางออกอะ
แปลก เดี๋ยวนะมันมีฮันตู่ไหมไม่มีดิ
ไม่มี หรือเขาย้ายที่กระทันหันหรอหรือไง
แต่เมื่อกี้มันเกิดในห้องครัวนะผม
ใช่แต่ตรงแต่เมื่อกี้เขาเกิดที่ห้องเขาแน่
เออผมก็งงเหมือนกัน เดินเดินเดินช้าจริงนะพอเบียร์ไม่อยู่ใกล้ๆอ่ะ เลิกล่าครับเบียร์เลิกล่าแล้ว ผ่านแล้วเฟส
ไม่มีช้อยที่น่าจะเป็นไปได้เลย
ๆเบียร์ช่วยอะไรเขาหน่อยดิ
ฮะ
เบียร์ไปเช็คหน่อยดิว่าห้องเขายังฟรีอยู่ปะ
ได้ได้ พูดไป
แต่เบียร์อาจจะตายนะบอกก่อน
เออเบียร์เบียร์ต้องเอากางเขนกระเถิบเข้าไปอีกนิดนึงอ่ะ
แค่แค่แค่ดูว่าห้องเขาฟรีอยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
สิบเอ็ด
อ๋อไม่ฟีดแล้ว แปลว่าย้ายห้องเหรอ
แต่ถ้าถ้าทุกคนคิดว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเกิด
สิบหก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ว่ามันเป็น Twin ตัวปลอมที่ออกห้องนั้นอะ
สิบห้าองศาพลอย
ห้องห้องรับแขกอะห้องรับแขก
เออห้องรับแขกเหรอเบียร์
สิบเจ็ด สิบห้า
What
motion ดังในห้องเขา
motion ดังในห้องเขาแต่ว่าผี
ลุงเดินป่ะหรือผีเดิน
อ่ะผมเดินตามตัวเบียร์อยู่ครับ
อ่ะ motion ดังตอนที่เบียร์อยู่ห้องรับแขก
motion ดังตอนที่เบียร์อยู่ห้องรับแขกจะดังก็คือดังในห้องเขาอันนี้ก็ยังดังในห้องเขาอยู่
ได้ดังในห้องเปียโนแต่เบียร์บอกไม่ฟรีแล้ว
เฮ้ย what งั้นเราต่อทวินเลยไหม
เนี่ยยังดังอยู่เนี่ย
เออยังดังอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเบียร์ไปวัดอีกทีดีกว่าเผื่ออุณหภูมิบั๊ก
แต่แต่เบียร์ต้องกินยาเลยนะกินยาที่เหลือก็ได้เบียร์กินยาที่เหลือก็ได้
อ่ะฮะ
เออกินยาที่เหลือก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมันจะได้ไม่ต้อง enter ทันทีเวลาตอนล่า ยาเหลือขวดหนึ่ง อืม แปลกแปลกตัวนี้แปลกจริง
อะไร
อ๋อ
ฮะเกิดอะไรขึ้น
มาหลอกมาหลอก
กูกินยาปุ๊บก็หลอกเลยวะเนี่ย
ใช่
หลอกให้สติหาย
อ่าอุณหภูมิอุณหภูมิ
ผีเปิดล็อกเกอร์ครับ
เดี๋ยวฟีดอยู่
เปิดล็อก
ผี
ฟีดฟีดลบสิบ
ควันออกปากเบียร์อยู่เมื่อกี้
อ๋อก็แปลว่าไม่ได้ย้ายห้องแต่ว่าเพิ่งกลับมาปะ
ใช่
เฮ้ยอะไรอ่ะ สังเกตไหมอีกอันนะเบียร์
เบียวขึ้นเข็มไปโยนเมื่อกี้โอ้โหโชคดีที่โยน
โคตรดุ
ตัวอะไรวะ
ผมผมเอากินไปแล้วอ่ะ
ยากมากเลยอ่ะพลอยเล็งทุกอย่างยกเว้นโอนี้อ่ะ
เออ เออโอนี้ไม่น่าใช่ เขตก็น่าสงสัยเกินเพราะว่าตอนแรกมันไม่น่าหลอก
อ่ะพลอยตอบเศษแล้วกัน
มันไม่น่าหลอกผมทันทีที่เข้าบ้าน
เบียร์ตอบเลย
อืม
ตอบอะไรไป
พลอยตอบเฉด
อ่า โอนี้ตัด ทวินกับเฉดเบียร์ลังเลสองตัวเนี้ย
ตัวที่เหลือเป็นไปได้หมดเลย ค่อนข้างค่อนข้างจะเป็นไปได้หมดเลย
คือทวินเมื่อกี้ก็น่าสนใจเบียร์เพราะว่า
เออองศามันแปลกๆใช่ไหม
พลอยพลอยสาบานเลยพอเห็น freezing ข้างหน้าประตูทางออก
ผมผมก็คิดว่าใช่เพราะว่าตอนเบียร์กลับไปวัดอะองศามัน
จริงเห็นจริง
ไม่ไม่คือตอนเบียร์กลับไปวัดที่เดิมองศาก็หายไปแป๊บหนึ่งด้วย
ใช่
เหมือนว่าถ้าเกิดเป็น Twin ก็คือตัวจริงขยับตามเบียร์มาแล้วตัวปลอมมันเดินอยู่ ที่เป็นไปได้
อืม
ๆก็ตอบทวินแล้ว
อืม
ลังเลเลยว่ะ
ทวินด้วย
มาขึ้นรถกลับ
ไป
โอเค
บ้าน
ผมเอาผมยังเอาจีนอยู่
ถ้าเป็นเฉดก็ถือว่าเป็นเฉดที่ดุมาก
ใช่ถือว่าไม่
จินนี่สวยมากเลยนะเพราะตาเนี้ยเป็นตาเดียวที่เบียร์เอา
ที่ช็อกสุดคือเป็นโอนี้อะช็อกสุด
อี เอ็ม เอฟไปวาง อืมเออถ้าเป็นโอเนี้ยช็อกมาก
เออ ช็อกด้วย แล้วเป็นตัวอะไร
ทวิน
ทวินจริงด้วย
โอเคทวิน
ลุงไม่น่าย้ายเลย ตอนแรกลุงตอบทวินเปล่าวะ
อาเบียร์ อาเบียร์
ไม่ไม่ไม่ลุงเลงจินแต่แรกแล้ว
ใช่ผมเลงผมเลงจีน
อ๋อ
เพราะว่ามันว้าไปหาลุงอ่ะลุงตั้งตัวไม่ทัน
แต่แรก เออใช่อยู่ดีมันก็ warp จากตรงโซฟามาถึงผมเลยผมก็สงสัยว่าเป็นจีนหรือเปล่าสรุปเป็นทวิน
อย่างนั้นตรงจุดที่ลุงโดนเนี่ยถ้าให้เบียร์เดานะมันน่าจะ
ผี
อ่า
เปลี่ยนจังหวะการเดิน
เป็นไปได้ไหมว่าตอนที่มันล่ารอบที่สองอ่ะ ที่ไปฟีดอยู่หน้าประตูอ่ะ ตัวที่ออกไปล่าคือตัวปลอมออกจากที่นั้นอ่ะ ที่ที่เดิมอ่ะคือตัวปลอม
เออเป็นไปได้ทั้งสองทางเลยฮะ
เป็นไปได้ใช่
เพราะทำไมมันไปฟีดข้างหน้าประตูเขาก็งงอยู่เหมือนกัน
ใช่เป็นไป